แต่ผู้ชายครับมันก็อะไรมากไม่ได้
อย่างมาฝั่งนี้อีกฝั่งนึง
เหน็บให้ก่อนเหน็บให้ก่อน
จะเสร็จอยู่แล้วครับ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มันคนละไม่กี่นาทีเอง
ไปพลาดอะไรมาเนี่ย
ยกของหนัก
ยกของหนัก
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
ลูกเขาสร้างไหมเขายกมุมแบบนี้เพราะอะไร
อย่าเพิ่งเหน็บไปก่อนก็ได้เหน็บไปก่อนเหน็บไปก่อนเดี๋ยวก่อน
เงินเนี้ย แล้วก็
พี่ค่อยๆค่อยๆลุกค่อยๆลุกใจเย็นเสร็จแล้วล่ะแต่ค่อยๆลุกค่อยๆลุก
รีบร้อน
พี่ลองดูว่า
ถ้าเสร็จแล้วมันไม่ชักมันไม่ซ้ำแล้วไม่ต้องกลัว
เขาเป็นน้อยกว่าพี่ใช่ไหมเขาลุกได้
ตอนเป็นยังไงมั่งพี่ขยับตัวดูนิดนึงเบาไหม
เบาครับ
เบาขึ้นใช่ไหมฮะพี่เป็นอะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะ
ไปลง YouTube
เดี๋ยวไปลง YouTube เพื่อแพ้วิชาศาสตร์นี้มันศาสตร์นี้คนนั้นพี่ชื่ออะไรครับผม
สุนิตทองมนุงครับ
พี่อยู่ถึงไหนครับพี่
ผมอยู่ปู่เจ้าครับ
ปู่เจ้าสำโรง
ครับ ครับผม
นี่ผมมาจากกรุงเทพเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยพรุ่งนี้เป็นประธานกฐินเนี่ยแวะมาก่อน มาจากปู่เจ้าแล้วพี่มาด้วยอาการอะไรครับพี่เหน็บไปตอนนี้นึงขอโทษนะ ครับ
ปวดหลังครับ
พี่ ปวดหลังตรงไหนพี่
ปวดช่วงนี้ครับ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 
ตรงนี้โอ้โหกลางหลังแบกของหนัก
ครับ
แล้วเป็นไงนวดเนิร์ดก่อนมาถึงเนี่ยนี่ผมพิรามมานะ
ครับผม
พี่ได้ไปหาหมอรักษาอะไรยังไงมาก่อนไหม
ก็เคยไปตอกเส้นมาครับ
ดีขึ้นไหม
ก็ไม่ครับ
ไม่รู้สึกเลย
ครับ
แล้วไปนวดหมอนวดปกติอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่นวดเลยแล้วกินยาไหม
ก็กินครับ
แล้วเป็นไงไม่ดีขึ้น
ก็ไม่ดีขึ้น
นานแค่ไหนกินยา
แย่อุณหภูมิก็เข้าเลย
ก็กินปวดก็กินมาเรื่อยๆครับก็
เขารู้ไหม
6 ปีได้ครับ
นี่คือเป็น6 ปีเพิ่งมาครั้งแรกเหรอ
ครับผม
มาครั้งแรกนะครับเป็นมา6 ปีนะครับกินยาด้วยแล้วตอกเส้นด้วยตอกเส้นบ่อยไหม
ตอกเส้น2 หนครับ
2 หนก็ไม่รู้สึกดีขึ้น
ครับ
ก็ยังไม่บรรเทาวันนี้ใช้เวลานานไหมพี่เนี่ย ถึง3 นาทีไหมเนี่ย
ไม่ถึง3 นาทีครับ
นะครับหลายคนก็อย่าสงสัยนะครับนี่ยืนยันนะครับรักษาไม่ถึง3 นาทีนะครับ
ไปลง
ดีไหม
เรียบร้อย
อาการตอนนี้เป็นไง
ได้รักษากัน
โอ้
โล่ง
ครับโล่งครับ
นะครับโอเคแล้วพี่ทำอาชีพอะไร
ก็ ตอนนี้ก็ทำทั่วไปครับ
คือแบกของหนักใช่ไหม
ครับ
อ๋อ โอเควันนี้ขอบคุณพี่นะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุ้มไหมเนี่ยมาไกล
ผมครับ
คุ้มนะ
ครับ
6 ปีเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ